หลังจากขับมาจากถ้ำเขาหลวงได้ไม่นานนะครับ ก็เจอป้ายไปถ้ำโบ้แล้วนะครับ ระยะทางจากถ้ำเขาหลวงเพชรบุรีมาถ้ำโบ้ประมาณ 40 กิโลนะครับ ไม่ได้ไกลกันมากครับ ไปกันต่อ และนี่ก็ใกล้จะถึงถ้ำโบ้แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นวิวระหว่างทางนะครับ พอได้เห็นก็เป็นวิวเขาที่ประทับใจมากเลยครับ มีแต่แบบจุดที่มันเขียวไปด้วยกันหมดเลยครับ สวยมากๆเลยครับ
มาต่อกันที่จุดที่2นะครับถ้ำโบ้มาพร้อมกับสายลมไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า แต่ว่า ก็จะไปอยู่ดีนะครับอันนั้นคือจุดที่เราจะขึ้นไปนะครับ ไปดูกันว่ามีอะไร ถ้ำโบ้ทำไมถึงชื่อถ้ำโบ้นะอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับมีกลิ่นค้างคาวอยู่ ทางขึ้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นทางขึ้นนะ มีกลิ่นฉี่ค้างคาวอีกแล้วเมื่อกี้ไปตรงถ้ำเขาหลวงเพชรบุรีมาก็คือปวดหัวมากปวดหัวมากจริงๆ ก็เลยมาถ้ำโบ้ต่อ เหนื่อยเหมือนกันนั่นนี่แต่ว่าทางดีนะครับทางดีมีเซเว่น เมื่อกี้ขี่ผ่านเขาอีโก้ด้วยนะ น่าไปเดินเนาะเขาอีโก้แต่ว่าช่วงนี้เขาปิดนะครับหน้าฝน โอ้ ไม่ไกลมากนะครับ เดินขึ้นมาแป๊บเดียวก็ใกล้ถึงแล้วไปกันต่อ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับ ใครมามีผ้าปิด ผ้าสักหน่อยก็ดีนะครับโชคดีนะที่เราพกผ้าบัฟของแคมเปอร์บอยมาลองใช้นะครับวันนี้ก็เลยได้ใช้ประโยชน์เลย และนี่คือทางที่ขึ้นมานะครับชันเล็กน้อยครับไม่ได้ชันเยอะมากเท่าไหร่ นี่ก็คือ วิวนะครับ คือมันต้องบอกว่ากลิ่นมันแรงอะแรงมากอะไม่มีนกพิราบด้วย รีบไปกันดีกว่า ขึ้นมาถึงแล้วครับ นี่ก็คือ ภายในถ้ำ มันแบบเป็นโพรงขนาดใหญ่นะครับ มุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะ มองเห็นวิวข้างล่าง สวยมากเลยครับ จะมีเสียงหอบเล็กน้อยนะครับจนถึงมาก โอ้ โคตรแรง โอ้ ตรงนี้ลมแรง โอ้ทุกคน อยากจะปลิวได้ เอาไฟฝนจะตกจริงแล้วแหละ และนี่คือวิวที่ได้นะครับถ้ำโบ้ ใครสนใจก็มาตามกันได้นะครับ มีแค่นี้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่อีกนาน มี นกพิราบเยอะมากครับ ไปกันดีกว่า ลมแรงมากทุกคน กลับกันดีกว่ากลิ่นมันแรงมากเลยนะผมทนไม่ไหวแล้ว ใครมาตามก็ระวังเรื่องความปลอดภัยกันด้วยนะครับทางมันค่อนข้างชันนิดนึงนะแต่ไม่ชันเยอะเท่าไหร่ กลิ่นแรงสุดๆไปเลย เจ้ากลิ่นนี้มันทำให้ผมปวดหัวมากเลยครับ ไปถึงข้างล่างแล้วครับทุกคน เออ ถ้ำโบ้เดินมา ไปกลับอย่างรวดเร็ว เพราะว่าฝนจะตกแล้ว กลับกันเถอะครับ เดี๋ยวเจอฝนระหว่างทางแน่